มีคนถามมาเยอะนะครับว่าดีแค่ไหนดูอาการผมก็พอ <laughs> เงกเงกเงก นะครับตอนนี้นะครับเราก็กำลัง นะครับคน นะครับกาแฟให้มันเข้าที่ <sighs> นะครับ เหมือนกันนะครับเรานั่งอยู่กับธรรมชาติเลย ต้องบอกก่อนนะ อืมมันต้องอย่างนี้ครับกาแฟเนี่ยมันต้องแบบอย่างนี้เลยนะครับถึงจะเรียกว่าคอกาแฟ นี่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับสำหรับคนที่นะครับ ชอบกาแฟ แล้วกินกาแฟเป็นอาจินนะครับอย่างผมนี่นะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับมีตบตูดนะครับมิดไนท์ด้วย นะครับแต่ที่กินเนี่ยก็คือพูดง่ายๆนะฮะ สุขภาพดีนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสมุนไพรนะครับเราแค่เปิดห่อมาครับไม่ยังไม่ต้องใส่น้ำครับเปิดห่อมาปุ๊บตุมได้กลิ่นทันทีเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดคือ สรรพคุณเนี่ยครับ ต้องถือว่านะครับ ต้องลองอ่ะนะครับนะมีคนถามมาเยอะนะครับว่าดีแค่ไหนดูอาการผมก็พอ <laughs> เงกเงกเงกนะครับถ้าอยากจะดีแต่ผมนะครับย้ำนะครับ ห้ามทานเยอะนะครับเพราะว่าร่างกายคนเราไม่เหมือนกันอย่างของผมเนี่ยเขาเรียกว่า เต็ม limit นะครับ จัดได้ทุกวันนะครับสามอาหารสี่นะครับเวลาได้หมดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะรู้ว่า รีอาร์ Coffee นะครับ perfect นะครับกับตัวเองนะครับและชีวิตที่สมบูรณ์แบบเป็นยังไง ต้องลองฮะของอย่างนี้ไม่ลองไม่รู้อยากดีดไปกับผม ก็ต้อง รีอาร์ Coffee ครับ ตื่น เติงเติงมีเรื่องแล้ว